ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผม RGB LONORAGE หรือว่า Admin Arm นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกเป็นทางด้านของ Plugin Block Protect เนาะครับ ก็ Block Protect ตัวนี้ จริงๆมันมีแจกไปแล้วนะ แต่ว่าตัวนั้นมันบั๊กนะผมก็เลยเอานำมันมาแก้บั๊กนะผม นำมันมาแก้บั๊กแล้วทำการเอามาแจกเนาะเอามาแจกกับผู้เล่นเนาะเอามาแจกกับ คนที่ทำเซิร์ฟอยู่หรือว่ากำลังเรียนรู้อยู่นะก็เอาไปใช้ได้นะผมซึ่งระบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะบอกเลยว่าจำเป็นมากๆสำหรับแนว เอาชีวิตรอดเนาะ ก็นี่นะผมก็ Block Protect ก็จะมีทางด้านของร้านค้าผมทับ shop PT นะผมก็จะเป็นนี้นะ10 คูณ 10 20 คูณ 20นะผม30 คูณ 30 ก็สามารถ ดูรายละเอียดกันได้เนาะผมก็จะทำการซื้อเป็น Block Protect 10 คูณ 10 เนาะ แต่ผมซื้อมาแล้วแหละ Block Protect 10 คูณ 10 นี่นะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะผมว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ผม เอาไปใช้เรียบร้อยแล้ว ลอง test ดูแล้วลองทำอะไรแล้วก็ปกติหมดนะ นี่ก็จะเป็นโลกสร้างบ้านเป็นไงล่ะโลกสร้างบ้านอันนี้ก็จะสุ่มวาร์ปนะผม สุ่มวาร์ปปุ๊บไป ก็รอสักครู่นะ โอ้โห biome น้ำมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยตอนนี้ผมก็ได้เลือก biome นะผมโอ้โหผมตัดคลิปไปแบบ โอ้โหนานมากกว่าจะเจอแบบ ที่โล่งๆนะให้แบบทำคลิปอะ คือแบบเจอแต่น้ำเจอแต่ป่าดงดิบอะ ผมก็เลยแบบ เจอที่โล่งๆละก็ให้เราวาง block protect ไปนะครับผมสมมติว่าจะเอาตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บนี่นะ block protect 10 คูณ 10 วางไปเรียบร้อยแล้วครับขอสงวนสิทธิ์ในการ ช่องแชทเนาะเดี๋ยวเขาแชทมาอาจจะมีแบบ ข้อมูล ข้อมูลดีๆก็ได้ ก็นี่นะผมก็ผมวาง block protect เรียบร้อยเราสามารถทับบล็อก PT นะผมเพื่อดูรายละเอียด block protect ของเราได้ นี่นะผมของ my 225ผม ID ที่ 7 นะผมก็ ID นี้เอาไว้ทำอะไรก็สามารถวาร์ปมาได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติว่าผมเดินออกไปละผมเดินออกไปจาก block protect เดินออกไปละปุ๊บเราอยากจะไปวาร์ปไปที่ block protect ของเรานะก็ให้ทับบล็อกแล้วก็ PT นะผม แล้วเราก็เลือกมาที่โอนย้ายเจ้าของบล็อกของ block protect อันนี้ก็คือจริงๆเป็นคำสั่ง TP เนาะ ไม่ใช่แบบว่าให้คนอื่นมาเป็นเจ้าของ block protect เรานะผมไม่ใช่นะ ก็นี่นะผมก็ ID 7 เนาะเมื่อกี้นี้ผมก็จะวาร์ปไป ปั๊บเป็นไงโอ้โหไม่ต้องทับ home ไม่เสียเวลานะครับผมก็ใครมี block protect สามารถวาร์ปมาได้เลย โคตรเจ๋งแล้วก็มีคำสั่งของ บล็อก PT นะผมก็มีคำสั่งอื่นด้วยนะ เพิ่มสมาชิกแล้วก็เตะสมาชิกเนาะเพิ่มสมาชิกสามารถเพิ่มเข้ามาให้แบบว่าสามารถทำสิ่งต่างๆใน block protect เราได้นะก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะก็ไปแล้วครับผมน้องเหมียว น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวไม่เล่นด้วยเลยวันนี้ไปแล้ว